กระแทกตายิวฉัตรมงคลเปย์เมียเน้นๆซื้อสร้อยเพชรให้เจนนี่ คลิปนี้หวานปนแซ่บแอบหลบลูกสาวแก้มยุ้ยน้องยูจินออกมาเติมความหวานให้กับชีวิตรักสักหน่อยสำหรับคู่สามีภรรยาซุปตาร์เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับยิวฉัตรมงคลเมื่อล่าสุดทั้งสองคนได้ถือโอกาสดีเนื่องในวันครบรอบแต่งงาน1 ปีเต็มจัดดินเนอร์มื้อพิเศษท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกยามค่ำคืนโดยมีเพื่อนพ้องคนสนิทเดินทางมาร่วมฉลองกันอย่างอบอุ่นซึ่งหนึ่งในไฮไลท์พิเศษในวันสำคัญครั้งนี้ก็คือโมเมนต์การมอบของขวัญให้กับภรรยาคู่ชีวิตโดยยิวฉัตรมงคลได้เลือกเป็นสร้อยคอเพชรสุดหรูพร้อมบรรจงสวมให้กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างทะนุถนอมจนนักร้องสาวถึงกับเก็บอาการเขินเอาไว้ไม่อยู่ก่อนจะพูดถึงความน่ารักของคุณสามีให้เพื่อนๆฟังว่าเรายังไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลยนะคะผู้ชายก็ชิงเซอร์ไพรส์ก่อนสร้อยสวยมากให้เพชรทุกปียิ้มขณะเดียวกันทางด้านของแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับชีวิตรักของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามแถมยังไม่พลาดที่จะใช้โอกาสนี้แอบลุ้นแอบเชียร์ให้น้องยูจินเลื่อนสถานะเป็นพี่สาวอีกด้วยขอขอบคุณภาพเจนนี่ยิวภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ